ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมานี่ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมานี่เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับน้องพิมพ์ค่ะ ค่ะน้องพิมพ์นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าผี มาฟังลำเพิ่นมาเนาะค่ะ แต่ว่ากะมีคนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มสามกลุ่มเนาะค่ะ เพิ่นกับประกาศเรื่องอายุของเพิ่นเนาะค่ะกะ ผีเป็นผีผู้เฒ่าเนาะค่ะก็มาให้ประกาศว่ารถนี่หายเนาะค่ะ ค่ะความฝันของน้องพิมพ์นี่จีให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องพิมพ์พร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีน้องพิมพ์ค่ะ สวัสดีค่ะน้องพิมพ์
ค่ะสวัสดีน้องพิมพ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของน้องพิมพ์เนาะค่ะ น้องพิมพ์เพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นคนสองกลุ่มบางสิบ่น้องพิมพ์
สามค่ะคนสามกลุ่มค่ะ
สามกลุ่ม ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะกะฟังเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะ กับความฝันของน้องพิมพ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็น้องพิมพ์ก็ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะค่ะ ฝันว่าเห็นคนสามกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็สิมีกลุ่มละสองละสามนั่นนะค่ะ
ค่ะ
ต่อต่อกลุ่มหนึ่งนั่นนะค่ะ
ค่ะ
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 มานี่ มันก็มีผู้เฒ่าผู้หนึ่ง ก็สิอายุประมาณ ห้าสิบหกปีนี่ล่ะค่ะ ประมาณนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นขึ้นมาประกาศนะค่ะ
ค่ะ
ประกาศประกาศสิมีคนขึ้นมาร้องเพลงให้ฟังเด้อเพิ่นว่าน่ะนะค่ะ ในความฝันน่ะนะค่ะ
อืมอยู่เวทีบ่น้องพิมพ์
ค่ะ มันก็สิเหมือนทรงมันสิเป็นเหมือนโบราณโบราณอยู่เลยค่ะสำหรับน้องพิมพ์ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
มันก็บ่เชิงว่าเวทีดอกแคร่ไหมคะเอาแคร่ขึ้นมายืนกันน่ะแหมค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ เพิ่นก็บอกว่าประกาศประกาศสิมีคนขึ้นมาร้องเพลงเด้อเพิ่นว่าน่ะนะค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ สิมีผู้หญิงท่านหนึ่งเพิ่นขึ้นมาร้องเพลงเพิ่นว่าน่ะนะค่ะ บาดนี้เพิ่นก็เลย อัน ขึ้นมาน่ะนะค่ะมันก็มีผู้หญิงผู้หนึ่งขึ้นมานะค่ะ
ค่ะ
เมืองส่งก็สิคนกับบ้านนี่แหละค่ะเหมือนส่งหูจักอยู่นะคะ
อืม
ค่ะ
บาดนี้ ก็สิมีอีกกลุ่มหนึ่งเพิ่นว่าสิเอาผู้ชายขึ้นมาร้องนำน่ะนะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ขึ้นไปประกาศว่าสิเอาผู้ชายขึ้นมาร้องนำเพิ่นก็สิใส่
ค่ะ
อันกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็น
ค่ะ
กลุ่มนั้นอีกกลุ่มหนึ่งน่ะนะขึ้นมาร้องเพลงสี่ใส่ผู้ชายผู้นั้นนะคะ
ค่ะ
ก็สิผู้เฒ่าอยู่หรอกค่ะ มานี่เพิ่นก็สิขึ้นมาร้องเพลงน่ะนะค่ะ มันบ่มีคนมาเมืองนะคะในที่แรกน่ะนะคะในความฝันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็นั่งกันอยู่สามกลุ่มกลุ่มละสี่ห้าคนนี่แหละค่ะ นั่งแนมกันอยู่ มานี่ ในความฝันน่ะเพิ่นก็ขึ้นมานะคะ ผู้ชายที่ขึ้นมาเพิ่นบอกว่า อายุกลุ่มผู้ชายผู้นั้นก็อายุ หกสิบห้าปีอะนะค่ะ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งน่ะอายุห้าสิบหก
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งน่ะนะคะกลุ่มอยู่ทางกลางนี่เพิ่นอายุห้าสิบห้าปี
อืม
เพิ่นแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่ม
อ๋อเพิ่นมีสามกลุ่มเนาะ
แม่นค่ะสามกลุ่ม
เพิ่นแยกอายุกัน
แม่นค่ะแยกอายุกันอยู่เลยเด้อค่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นประกาศว่ากลุ่มนี้อายุ
เท่านี้เท่านี้อื
หกสิบห้าเด้อเพิ่นว่านะกลุ่ม
ม
ค่ะ
นี้อายุห้าสิบห้าฝั่งอันขวามือฝั่งนี้นั่นอายุห้าสิบหกเพิ่นว่าจังซี่นะ
เพิ่นบอกจั่งซี้
แม่นค่ะในความฝันน่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เพิ่นแบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยเด้อค่ะอายุอันอายุก็ส่ำกันหมดน่ะแหมค่ะกลุ่มแต่ละกลุ่มน่ะแหมค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
บัดนี้พอเพิ่นสิขึ้นมาร้องเพลงก็มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งย่างมา บ่แม่นวังส่งก็บ่อันนี้ดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วแหมค่ะผู้เฒ่าผู้นั้นแหมค่ะ
อ๋อเฒ่าแรงบ่น้องพิมพ์
โอ้ก็ว่าเฒ่าแฮงอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
แต่เพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
แม่นค่ะก็คนกับบ้านคือกันเนี่ยแต่หนูก็บ่สิบ่ทราบอายุเพิ่นดอกว่าเพิ่นจักปีนะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เคยเห็นแบบผ่านๆเคยว่าเพิ่นอยู่นี่นะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นตายแล้วจังซี่บ่
บาดเพิ่นก็ แม่นค่ะเพิ่นเสียชีวิตแล้วค่ะเพิ่นย่างมามีผีเด้อค่ะมีเพิ่นผู้เดียวล่ะค่ะมาฟัง
ค่ะ
เป็นผีเนาะ
แม่นค่ะสิว่าเป็นผีตัวค่ะเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นเสียชีวิตเนาะ ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาฟังผู้เดียวแหมค่ะ มาผู้เดียวมาฟังผู้เดียวบ่มีไผมีแต่ผีนั่นล่ะค่ะมีแต่ผู้เพิ่นเสียชีวิตไปนั่นน่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ สิมาฟังสิมานั่งฟังนี่ล่ะค่ะแต่ว่าแฮ่งก็บ่ได้มานั่งฟังเด้อค่ะมาบอกให้เขาประกาศให้ว่า รถเพิ่นเสียน่ะแหมค่ะ
อืมค่ะ
รถหาย
รถหายค่ะรถเสียรถหายเพิ่นว่า
ค่ะ
ประกาศให้แหน่เพิ่นว่าประกาศให้แม่แหน่เพิ่นว่าน่ะนะค่ะในความฝันน่ะ
ค่ะ
ประกาศให้แม่แหน่รถแม่เสียเพิ่นว่าน่ะนะค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยถามเพิ่นว่าอัน รถตัวใดล่ะแม่จำทะเบียนรถได้บ่เพิ่นว่าแม่จำได้เพิ่นว่าน่ะนะค่ะในความฝันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าแม่จำได้อยู่เพิ่นว่าทะเบียนรถเท่าใดล่ะแม่เขาเลยถามมานะค่ะคนประกาศน่ะแม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกว่าทะเบียนรถเพิ่นนั่นสี่หนึ่งเก้าเก้าเพิ่นว่า
สี่หนึ่งเก้าเก้า
แม่นค่ะสี่หนึ่งเก้าเก้าเพิ่นว่าทะเบียนรถเพิ่นน่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แปลว่ารถผีเสียเนาะ
แม่นค่ะรถผีเสียก็ว่าได้เพราะว่าผู้
หรือว่ารถผีหายจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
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 เพราะว่าอัน สิว่าจั่งไดล่ะค่ะ เนาะเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเพิ่นมาบอกว่ารถเพิ่นเสียแหมค่ะ
ค่ะ
รถเพิ่นเสียเลยถามเพิ่นว่าทะเบียนเท่าใดคนประกาศนะค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าสี่หนึ่งเก้าเก้าแหมค่ะ
ค่ะ อ๋อสี่หนึ่งเก้าเก้าแต่ว่าเพิ่นมาคนเดียวบ่
แม่นค่ะ มาผู้เดียวค่ะ
เป็นผู้เฒ่า
แม่นค่ะพอเขาประกาศให้แล้วแล้วก็นั่งฟังล่ำเซยแม่ค่ะ
อืมค่ะ
ผู้ชายขึ้นไปร้องผู้ชายก็ไม่ยิ่งกันนะค่ะ
ค่ะ
ขึ้นไปร้องอยู่เทิงๆแม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ หูสิหูซึกว่า ก็ฟังไปโดนเติบอยู่หรอกค่ะ พอดีเราก็เลยย่างออกไปนะค่ะ
ค่ะ
ผีนะแม่ค่ะผู้เพิ่นเสียไปนะแม่ค่ะ
ค่ะ
ย่างออกไปเลยจักเห็นรถบ่เห็นรถก็บ่ฮู้นะค่ะ
แต่ว่าผีนั่นเป็นผู้หญิงบ่
เป็นผู้หญิงค่ะเป็นผู้เฒ่าผู้หญิง
อ๋อผู้เฒ่าผู้หญิง
ค่ะ
อ่าหลังจากเพิ่นย่างออกไปน้องพิมพ์ก็สะดุ้งตื่นนะแม่ค่ะ
อ๋อ
สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยแม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากน้องพิมพ์ย่างย่างออกไปน้องพิมพ์กับหูเมื่อ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้ประกาศว่าเห็นรถแล้วจังซั่นจังซี่บ่ได้ว่า
บ่ค่ะบ่ทันได้ประกาศว่าเห็นบ่เห็นนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ฮู้แต่เพิ่นให้ประกาศแต่ทะเบียนรถ
แม่นค่ะปะ อาจจะทะเบียนรถเขาถามว่าทะเบียนรถเท่าใดเพิ่นก็ว่าสี่หนึ่งเก้าเก้าเพิ่นว่า แม่จำได้
อืม
แม่จำได้เพิ่นว่าสี่หนึ่งเก้าเก้าเพิ่นว่า
ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นขึ้นร้องเพลงนั่นเพิ่นเป็นงานบ่น้องพิมพ์
ค่ะ
บ่เชิงว่างานแหมค่ะ ถ้าแม่นงานคนก็ต้องหลายแม่นบ่ค่ะ อันนี้แบ่ง
คนแต่เป็นกลุ่มสามกลุ่มเนาะ
แม่นค่ะ สามกลุ่ม กลุ่มละสองคนแหน่ กลุ่มละสามคนแหน่จั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นแบ่งเป็นอายุชัดเจนเลยนะคะ สิมีหกสิบห้า ห้าสิบห้า แล้วก็ห้าสิบหกปีค่ะ เพิ่นแบ่งเป็นกลุ่มไผกลุ่มมันอายุเท่ากันไปหมดนั่นน่ะค่ะ
อ๋อค่ะ เพิ่นกับประกาศกลุ่มเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ ประกาศเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปเลยนะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
น้องพิมพ์ก็ว่าแปลกอยู่บ่เคยฝันจั่งซี้นะค่ะ
อายุน้องพิมพ์
ค่ะ อายุน้องพิมพ์ก็สำคัญนี่เนาะ
ค่ะ
น้องพิมพ์อายุเท่าใดค่ะ
อายุน้องพิมพ์ยี่สิบสี่ปีค่ะ
ยี่สิบปีเต็มเลยบ่น้องพิมพ์
ยี่สิบสี่ปีเต็มค่ะ
อ๋อ ค่ะ น้องพิมพ์เพิ่นก็เคยฝันแม่นอยู่ได้เนาะที่ผ่าน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มาเพิ่นก็เคยฝันแม่น
ค่ะ
แต่ว่างวดมางวดนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนี่เอาไปตัดเลนเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ลองเอาไปตัดเล่นเบิ่ง
ค่ะ ลองเอาไปตัดเลนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าแต่แต่ละกลุ่มแบ่งอายุกัน
ค่ะ ค่ะแต่ละกลุ่ม
ถ้าไผอายุเท่ากันก็ให้ไปอยู่นำกัน
แม่นค่ะ กลุ่มหนึ่งก็บ่หลายคนดอก กลุ่มละสามละสี่จั่งซี้แหมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะ ทะเบียนรถของผีเนาะ
ค่ะ ค่ะทะเบียนรถของผี
กะสี่หนึ่งเก้าเก้า
ค่ะ
กะหกห้านี่ก็คือกลุ่มของแต่ละกลุ่มเนาะ
กลุ่ม แม่นค่ะ กลุ่มนักร้องแต่ละกลุ่มแหมค่ะ
หกห้า ค่ะกะห้าห้ากะห้าหกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
กะสองสี่นี่กะคืออายุคนฝันเนาะยี่สิบสี่ปีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะน้องพิมพ์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องพิมพ์ได้หลายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ น้องพิมพ์ค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะ น้องพิมพ์นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นคนสามกลุ่มเนาะค่ะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิขึ้นร้องเพลงเพิ่นสิประกาศร้องเพลงเพิ่นว่าเนาะค่ะก็มีผีผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะค่ะ ที่เสียชีวิตมาเนาะค่ะ มาให้ประกาศว่ารถนี่หายเนาะค่ะ รถเพิ่นหายค่ะกะตัวเลขแนวทางให้มาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็เป็นทะเบียนรถค่ะกะสี่หนึ่งเก้าเก้าค่ะสี่หนึ่งเก้าเก้าแต่ว่าคนอายุคนเป็นกลุ่มนั่นกะกลุ่มหนึ่งกะหกสิบห้าปี กลุ่มหนึ่งกะห้าสิบห้าค่ะ กลุ่มหนึ่งนั่นกะห้าหกเนาะค่ะ อายุน้องพิมพ์กะยี่สิบสี่ปีเนาะค่ะกะวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของน้องพิมพ์ค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้าผู้ใดยังบ่ท่านกดติดตามเจข้ามกับขอฝากช่อง เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใดเจข้ามสามตัวเต็งก็จะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ